ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ที่ทดสอบตั้งครรภ์ ดูซะ หนูท้อง พี่ต้องแต่งงานกับหนูด้วย
นี่ ก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าแค่สนุกชั่วครั้งชั่วคราว ไม่มีข้อผูกมัดอะไร เขาจะมาอะไร
นุชก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับพี่นะหรอกนะ แต่มันพลาดไปแล้วจะให้ทำยังไงได้อะพี่จะชิ่งหนีเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะนุชไม่ยอมด้วย
นี่ทีตอนนั้นแล้วก็ยอมง่ายๆ แล้วจะมาโวยวายอะไรตอนนี้
ที่พี่พูดอย่างเงี้ยแปลว่าจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
นี่ ทีทับแล้วก็ไม่ร้อง แล้วจะมาร้องโวยวายอะไรตอนนี้วะฮะ
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่รับผิดชอบอะนะ หนูจะเอาเด็กออกด้วย อย่าคิดว่าหนูไม่กล้านะหนูทำจริงๆด้วย
นี่ อยากทำอะไรก็ทำเลยตามสบายเต็มที่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันลูกเธอไงมันลูกเธอไงฮะ อยากทำอะไรก็ทำ
แกไอ้คนชั่วไอ้คนเลวไอ้คนบ้าแกนี่มันเลวจริงเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไป
แกกล้าผลักฉันเหรอแกกล้าผลักฉันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้วไงเฮ้ยนี่ไปอาละวาดที่อื่นไปไปบ้าที่อื่นไป เฮ้ย ไปอาละวาดที่อื่นไป แล้วมึงจำไว้นะ มึงอย่าโผล่หัวมาที่นี่อีกไป
แก
เฮ้ย
ไอ้คนชั่วไอ้คนเลว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยมีใครทำกับกูอย่างนี้นะ คราวนี้กูจะให้มึงไป แต่ถ้าคราวหน้ามึงโผล่มาอีกแล้วก็กูเอามึงตายแน่ กูไม่สนหรอกนะว่ามึงจะท้องหรือไม่ท้องอ่ะ มึงจำเอาไว้นะมึงตายแน่ ไป
พี่สงสารหนูด้วยนะ ท้องไม่มีพ่อ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนอะ พี่แต่งงานกับหนูแล้วนะคะ
กูบอกแล้วไง ว่ากูไม่แต่ง เฮ้ย
หนูขอร้องอ่ะ หนูขอร้องอ่ะ พี่จัดงานแต่งให้หนูเถอะนะคะ นะคะ หนูถ้าเกิดแต่งแล้ว หนูจะย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยอ่ะ นานๆพี่จะไปหาทีก็ได้อะ ส่วนค่าเลี้ยงดูลูกอะเท่าไหร่หนูก็เอาค่ะ นะคะ
แค่บาทเดียวเนี่ยนะกูก็ไม่ให้มึงหรอกกูไม่เคยอยากแต่งงานกับมึงอยู่แล้วไป
พี่คะ
เฮ้ย
หนูขอร้องพี่บ้านน้องกับพี่ชินภัทรนะเขาหนูตายแน่ๆเลยอะ ถ้าพี่เขารู้นะ หนูจะทำยังไงดี
ไอ้ชินภัทรเหรอ
หนูจะทำยังไง
หยุดร้องไห้ได้แล้ว มานี่มา
พี่จะดูแลนุชกับลูกแล้วใช่ไหมคะ
พี่จะดูแลแน่จ้ะ พี่จะดูแลด้วยการ หาพ่อของเด็กให้ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ คุณอปติสขอให้อร่อยนะครับ
น่ารักจังเลยค่ะ นี่ถ้าหากว่าลิตาไม่ได้ยินเสียงคลื่นเนี่ยนะคะต้องคิดว่าอยู่ในห้องอาหารของโรงแรมแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ดูน่าทานมากด้วยค่ะพี่เสา
อันนี้พิเศษสำหรับคุณอาริตาเลยนะคะ
สบายเลยนะ
จ๋าโอ๊ย
ตึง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 
นี่ดูเหมือนว่าทุกคนเขาจะรู้หมดเลยนะคะว่าคุณเนี่ยพาฉันมาดินเนอร์เนื่องในโอกาสอะไรยกเว้นฉันคนเดียวอ่ะ ตกลงว่าจะบอกได้หรือยังคะ
เต้นรำกับผมก่อน
ไม่มีเพลงนี่คะ
ฟังเสียงคลื่นเอาแล้วกัน
ว่าตัวฉันไม่มีใจให้เธอ ว่าตัวฉันไม่เป็น ไรไม่เสียใจ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ
คุณป้าคะ รถพี่ชินภัทรไม่อยู่ พี่เขาไปไหนเหรอคะ
ไปรีสอร์ทนรงค์ แล้วเราไปไหนมา เห็นหวีแบบว่าออกไปตั้งแต่เช้าไม่ใช่เหรอ
คือ หนูไปทำธุระสำคัญมานะคะ
ธุระสำคัญธุระอะไร แล้วนั่นถืออะไรมา
คุณป้าให้พี่โอดออกรถเถอะค่ะ หนูมีเรื่องสำคัญต้องบอกพี่ชินภัทรค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกห้ามไปรบกวนเขา ตอนนี้ชินภัทรกับอดิตากำลังปรับความเข้าใจกันเขาจะได้ไม่ต้องหย่ากัน
ไม่ได้นะคะคุณป้า ไม่ได้นะคะ
อะไร
พวกเขาจะต้องหย่ากันค่ะ พวกเขาจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะคุณป้า
ทำไมไม่ได้ล่ะในเมื่อชินภัทรกับอลิตาน่ะเขารักกันแล้วป้าก็เลิกขัดขวางเขาแล้วแล้วหนูก็เลิกคิดด้วย
แต่หนูยอมไม่ได้ค่ะคุณป้า หนูยอมไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะรักหรือไม่รักพี่ชินภัทรมันก็ไม่สำคัญค่ะ เรื่องของหนูกับพี่ชินภัทรสำคัญกว่านะคะ นะคะ
เรื่องอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชินภัทรเขา เรื่องอะไร